สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ ตอนนี้กรรณิกาก็อยู่สวนชิตะ ชิตะแปลว่าข้างล่างนะเจ้าค่ะเรียนภาษาญี่ปุ่นวันละคำกับ Kannika TV นะเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกรรณิกานะ กรรณิกาไม่ได้มาสวนสองวันแล้วเสาร์อาทิตย์ กรรณิกาชีวิตดีดีมีความสุขในชีวิตมากเลยเจ้าค่ะ ดีเกิน ดีเกิน สวนชิตานี่ก็มีสี่สิบกว่าต้น ตัดไปบ้างอะไรไปบ้าง ตอนนี้ก็เหลือจริงๆอ่ะสิบหกต้น แต่มีสี่พันนะเจ้าค่ะ มีสี่สายพันธุ์ มันเป็นต้นที่เก่าแล้ว แล้วก็มันปลูกมายี่สิบสามสิบปีแล้วเงี้ย มันก็ผุเนาะเหมือนคนน่ะ มีอายุแบบเดียวกัน บางช่อก็มีหกเจ็ดแปดถึงเก้าก็มีแต่น้อย ส่วนมากมันจะเป็นแบบห้าช่อหนึ่งอ่ะก็จะเป็นห้าดอกหรือหกดอกอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวกรรณิกาจะถ่ายดูให้ตอนที่มันมีช่อหนึ่งช่อมันจะมีเกสรกี่ตัวอะไรประมาณนี้เออต้นนี้คือพันธุ์ฟูจิค่ะ แล้วตอที่เห็นข้างข้างหลังอะที่มันโล่งๆอะไปถึงสุดสุดตะข่ายสีฟ้านั่นน่ะ อันนั้นเป็นสวนองุ่นเอ้ยโทษที ลิ้นพัน สวนองุ่นของคนอื่นเขาเนี่ย แล้วก็ตัดเหลือแต่ตอเอาไว้ใช่ไหม แต่เราก็มาปลูกเสริม ปลูกเสริมอันนี้ปลูกต้นนี้ปลูกเสริมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เนี่ย อีกสามปีถึงจะเก็บผลได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะหรอกเนี่ยท้ายสวนอ่ะก็ปลูกเอาไว้ แล้วเวลาเราเก็บกิ่งไม้อะไร เราก็เอาจะเอาไปเผาตรงนั้น สวนนี้มีสี่พันนะเจ้าค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวทำจริงๆ แล้วกรรณิกาจะไล่พันทีละพันให้พี่ๆได้รับชม พันที่เห็นสีชมพูสวยสด สีชมพูสวยสดมากๆ นี่ก็คือ พันชินาโนโกลุโด พันสีทอง โกลุโดก็แปลว่าทอง ชินาโนโกลุโด เมืองไทยก็มีขายอยู่พันสีทองอ่ะ ที่เขาคนจีนหรือคนไทยก็แล้วแต่ที่เขาเอาไปไหว้พระกันอ่ะ จะได้เป็นโชคเป็นลาภอ่ะ อะไรทุกอย่างมันก็อยู่ที่ใจ กรรณิกาก็มาแต้มยาตรงเนี้ยทำจริงๆอ่ะ ประมาณสามชั่วโมงก็เสร็จ เพราะมันเหลือแต่ข้างบน เดี๋ยวก็ใช้กระไดแต้ม แต่กรรณิกามาสวนอ่ะ ยังไม่ได้ทำงานเลย เอากระป๋องยาวางไว้นี่อ่ะ เพราะชีวิตดีดีมีความสุข กรรณิกาไม่ได้ทำงานมาสองวันอ่ะ มีความสุขมากเลยอยู่บ้าน อืม กรรณิกาก็มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ แอปเปิลน่ะมันก็เก็บตาม เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เก็บตามพันธุ์ที่จะเอาไปขายก่อน แต่พันธุ์ฟูจิที่กรรณิกาถ่ายตอนแรกอ่ะ เก็บที่หลังพันธุ์นั้นน่ะ แล้วตอนมันเป็นแย้มเกสรออกมาแล้วอ่ะ เราก็ต้องทำตามแบบ ตามพันธุ์ไหนที่เก็บก่อน สวยไหม พันธุ์นี้ก็คือพันธุ์ชินาโนโกรุโดะที่เป็นลูกสีเหลืองทั้งลูกเลยอะสีเหลืองไผ่สวยมากทั้งลูก เดี๋ยวกรรณิกาขึ้นกระไดให้นะคะ ส่วนนี้มันมีไม่เยอะ เอามาถ่ายให้ดู ที่มาตอนนี้กรรณิกาจะมาแต้มยา ทำงานค้างเอาไว้ สวยไหม ชีวิตดีดี นี่แหละค่ะ มันตูมออกมาแบบนี้แหละ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าทำงานจนมือไม่มีที่ว่างแล้ว เขาก็จะบานบานบานออกมาแบบนี้นี่ เห็นไหม เขาก็จะแย้มเกสรออกมาแบบนี้ ชีวิตดีดีกรรณิกา มีความสุขมากเลยอ่ะ ชีวิต ชีวิตที่ดีมากเลย เดี๋ยวกรรณิการ้องเพลงให้ฟังดีไหม จริงๆว่าจะร้องตอนเย็นๆค่ำๆเนาะ นี่ขึ้นไปดู ยังมีหิมะที่ตกค้างอยู่บนยอดเขาตรงนู้น ให้มาชมธรรมชาติก่อน ธรรมชาติลงโทษกรรณิกา ทำไมชีวิตกรรณิกาดีดีก็ไม่รู้เนาะ จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า แต่วาสนาของเราช่างมืดมน มองหน้าผาฝนฟ้าช้ำ เมื่อเย็นยำสนธยา พอมากเพลงนี้ชอบมากมีความหมาย แต่กรรณิกาไม่ได้มีความหมายเรื่องความรักนะ เพราะกรรณิกาไม่มีความรักให้ใคร ทุ่มเทชีวิตให้กับครอบครัวอย่างเดียว เพราะไม่อยากมีผู้ชาย เพราะว่าอะไรรู้ไหม กรรณิกาไม่อยากจะแบ่งแยกความรักไปให้คนอื่น มองหน้าผาฝนฟ้าช้ำ เมื่อเย็นยำสนธยา เห็นไหมสวยไหม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเจ้าค่ะ ตอนนี้กรรณิกาขอประกาศเลยว่ากรรณิกาอยู่คนเดียว อยากมีคนที่รู้ใจ ใครสนใจติดต่อมาได้นะ กรรณิกากลับเมืองไทยอ่ะ แต่คนที่มีครอบครัวแล้ว มีภรรยาแล้ว กรรณิกาไม่เอา อยากมีเพื่อนที่รู้ใจแล้วเข้าใจ กานิกากลับไปเมืองไทยก็ไม่มีใคร กานิกา เหลือแต่ตัวคนเดียวตอนนี้ ขอบคุณนะคะพี่ๆมารับชมคลิปกานิกา เดี๋ยวกานิกาทำงานก่อน ที่ร้องเพลงไม่ใช่อะไรหรอก มันยังไม่มืดค่ำกานิกาทำงานสู้กับพระอาทิตย์ จนกว่าพระอาทิตย์ตกดินลับฟ้า ชีวิตดีดี อย่าเพิ่งเบื่อกานิกานะคะ